안녕
To a day in my life as a data scientist. Before I came to work as a data scientist, I started data science and business analytics program.
หลายๆ คนมักจะถาม salary ของเด็ก Data Science
มุกมิกมองว่า
depend on ตาม your skill เลย
วันนี้มุกมิกเลือกเดินทางด้วยน้องหนอนเหมือนเดิม
งงอะไรมุกมิกน้องหนอนคืออะไร
ช่วงนี้อินกับภาพยนตร์เรื่อง Dune กันนะนะค่ะ น้องหนอน มีคนเคยบอกว่าเราจะเริ่มวันด้วยการกินกาแฟแก้วแรกค่ะ วันนี้มุกมิกก็เลยมาจัดกาแฟหนึ่งแก้ว
I love white coffee so much now.
ช่วงนี้มุกมิกก็ค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆเลยนะคะ
จริงๆมุกมิกอยากมาแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งค่ะ
เกี่ยวกับการเข้ามาทำงาน Data Science ของมุกมิกนะ My Experience ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้มุกมิกไม่เคยที่จะใส่เกรดลงในเรซูเม่เลยค่ะ และใช่ค่ะมีน้องเข้ามาถามมุกมิกว่า Data Science เน้นที่เกรดหรือว่าเน้นที่ผลงานหรือว่าใบ cert จาก Experience ที่ได้เล่าไปณตอนสัมภาษณ์กับ Manager เน้นพูดคุยกันเรื่องโปรเจกต์มีการพูดคุยว่ามุกมิกทำอะไรมาบ้าง
ถ้าอยากรู้detail ในตอนสัมภาษณ์ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ หลังจากที่คุยเรื่อง salary แล้ว และบริษัทรับเราเข้าทำงาน หลังจากนั้นมุกมิกค่อยส่งเอกสารทุกอย่างไปค่ะรวมถึงทรานสคริปต์ เอฟ วาย ไอ ไว้หน่อยมุกมิกไม่เคยส่งตัวเต็มเลยนะคะ เนื่องจากว่ามุกมิกเรียนจบ สาม ปีครึ่ง ดังนั้นถามว่าเกรดเกี่ยวไหม ถ้าบริษัทได้ทรานสคริปต์เราไป แล้วเขาไม่โอเค เขาสามารถจะตัดสัญญากับเราได้ค่ะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอบคำถามหรือเปล่าอ่ะหลังจากที่มุกมิกทำงานเสร็จวันนี้มุกมิกก็มาดูหนังค่ะ เรื่องดูมุกมิกชอบสไตล์อะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ โดยปกติ แล้วถ้าหากใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับ Data ไม่ว่าจะเป็น Data Science Data End Data Analyst ก็ลองถามเข้ามาดูกันได้นะ วันนี้มุกมิกขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย